ฟิลเลอร์ปากทรงไหนที่คนชอบให้หมอฉีดมากที่สุดนะคะ หมอจะเรียงทั้งหมด 3 แบบนะคะ เริ่มจากอันทรงที่คนขอให้ฉีดน้อยที่สุดนะคะ ก็คือการฉีดแบบปากแบบสายฝอนะคะ แบบเบินๆใหญ่ๆ ขอบชัดๆนะคะนะอันนี้ก็วิธีฉีดไม่มีอะไรมากค่ะ ทรงปากก็ทรงปากเดิมค่ะ วิธีฉีดยังไงคะ ก็ ใช้ฟิลเลอร์นะคะ ใช้ฟิลเลอร์เนี่ยค่ะ หมอฉีดแค่เข็มแหลมนะคะ เพราะว่าเข็มแหลมเนี่ยมันจะสวยที่สุดนะคะ เวลาฉีดทรงเบิร์นๆใหญ่ ๆนะคะนะไม่มีอะไรมากจิ้มลงไป จิ้มลงไปไม่ลึกเกินไปนะคะ จิ้มแล้วก็ถอยยาปล่อย จิ้มเมื่อถอยยาปล่อย จิ้มเมื่อถอยยาปล่อยนะคะ จิ้มเมื่อถอยยาปล่อย จิ้มเมื่อถอยยาปล่อยทำแบบนี้ทั่วทั้งปาก ทั้งปากบนและปากล่างก็จะเป็นปากสายฝอเบิร์นๆใหญ่ๆ สไตล์แบบคล้ายๆสไตล์สาวรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเบิร์นใหญ่ๆนะ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือ ปากสายธรรมชาตินะคะคนไข้มาก็จะบอกว่าหมอขาต้องการแบบว่าแค่แบบเส้นๆมันหาย แล้วก็ยกมุมปากนิดนึงนะคะ ยกมุมปากข้างละเนี่ย ยกมุมปากนิดนึงนะคะ ติ่งตรงกลางไม่เอาค่ะ ไม่อยากได้ติ่งค่ะ ไม่อยากปากเหมือนครูดนะคะ แล้วปากล่างเนี่ยนะคะ ปากล่างนะคะ ปากล่างก็จะแบบว่าจะไม่เอาแบบเป็นก้อนๆเชอรี่ ไม่เอาปากเหมือนตูดเด็กนะคะ ไม่เอาแบบก้อนๆน่ากลัวค่ะนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรยากก็ฉีดแค่เนี้ยตรงยกมุมนะเนี่ยข้างละ1 0.1 ข้างละ 0.1 นะคะ แล้วใส่ขอบปากบางๆน้อยๆใส่ขอบปากไม่เท่าอันแรกนะคะนะใส่ขอบปากบางๆน้อยๆตรงกลางก็บอกว่าคนไข้บอกว่าไม่เอาติ่งก็จะไม่ฉีดติ่ง หรือบางคนบอกว่าเอาติ่งสักนิดนึงนะคะ ให้ปากมันทรงสวยๆก็จะอาจจะได้ค่ะได้ค่ะคุณหมออะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนปากล่างก็จิ้มเข้าไปแล้วก็ปล่อยยาถอยจิ้มไปปล่อยยาถอยจิ้มเข้าไปแล้วปล่อยยาถอยนะคะ ก็จะเป็นปากทรงธรรมชาตินะอิ่มๆแบบไม่เชิงอิ่มเหมือนว่าปากที่ดูไม่แก่ค่ะ แล้วก็มีการยกมุมปากขึ้นนะคะ ปากก็จะดูเด็กลงนะคะ แต่ว่าก็ดูแบบ ไม่เวอร์นะคะ ไม่ได้เวอร์ไม่ได้จึ้งนะคะนะต่อมาเป็นปากที่คนขอให้ฉีดมากที่สุดเลยก็คือปากกระจับนะคะ ปากทรงกระจับนะคะ ปากทรงกระจับคือฉีดยังไงบ้าง ตรงกลางเป็นติ่งนะคะ บางคนชอบติ่งใหญ่ๆ บางคนชอบติ่งนิดเดียวนะคะหมอส่วนมากหมอจะว่าเอาติ่งนิดเดียวก็พอค่ะขอให้มันยื่นลงมา แล้วก็สร้างแนวขอบแนวขวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็มุมปากตรงนี้ก็ยกค่ะ ยกมุมปาก ฉีดยกมุมปากนะ ก็จะมีติ่งมียกมุมปากทั้งสองข้าง แล้วก็ทำขอบปากนิดหน่อยนะคะ ให้พอปากอุบอิ่มขึ้น นะคะ ส่วนปากล่างทำยังไง ปากล่างก็จิ้ม จิ้มปุ๊บปล่อยยา จิ้มปล่อยยาประมาณสัก 2-3 จุดนะคะ เพื่อสร้าง ข้างละ 2-3 จุดนะคะ เพื่อสร้างเป็นก้อนๆนะ เป็นลูกเชอรี่สวยๆนะคะ บางคนชอบจึ้งๆก็ บางคนถ้าชอบจึ้งๆก็ประมาณ2 ซีซี ถ้าบางคนชอบแบบว่าปากกระจับแบบสวยๆแบบเกาหลีค่ะ ก็1 ซีซีก็พอนะคะ